นะแพลวเท่าไหร่ครับพี่
992 บาท
เท่าไหร่ครับ
92
92นะครับ อันนี้ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ น่าจะโดนนะแพลวก็น่าจะไม่รอดอยู่แล้วล่ะ <laughs> แล้วผมอ่ะ เป็นคนแรกใช่ไหมเป็นคนแรกของบ้านบารมีที่ ได้รับการจัดวันเกิด จาก FC กลับมาดูเลขบัญชีพี่ลืมตุ้งติ้งเพิ่มเติมได้นะพี่มุกดามาเลย คือผมเป็นคนแรกของการที่ได้การจัดวันเกิดจาก FC ของบ้านบารมีเพราะว่าพอพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎาเลยใช่ไหมครับมันเข้าวันเกิดผมเลย แล้วพอเสร็จปุ๊บมันทำให้ผมอะ เหนื่อยใจมาก <laughs> เอาหน้าไม่เป็นไร พี่ก็ร้องไห้บนความสุขไงแต่ถ้าการร้องไห้ของพี่มันทำให้เขาทุกข์งั้นก็ แล้วแต่ ตามสบาย แต่พี่มีความสุขไง นี่คือพื้นที่ความสุขของพวกพี่ เนาะพี่เนาะอยู่ด้วยกันถึงปีที่2นะพี่เนาะ อะไรที่ตลกรู้ป่ะ ผมอะเป็นคนแรกที่ได้การจัดวันเกิด ซึ่ง วันนั้นอะผม ไม่ได้แต่งตัวอะไรไปเลย มีแต่กางเกงสีขาวแล้วก็พี่ FC อะเขา เอาเสื้อมาให้หน้าก็ไม่ได้ลบผมก็ไม่ได้ทำคือไปแบบอย่างนั้นอะแล้วผ้าปิดตาคือผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยที่เจมันเอาผ้าขาวม้ามาปิดตาผมอะ คือ ขอบคุณพี่เยาวเรศด้วยครับผม คือผมเป็นคนที่ ผมเป็นคนขาดความผมเป็นคนได้รับความรักจากพ่อแม่ พี่น้องญาติพี่น้องเนี่ยมาตลอดแบบเยอะมากนะ ผมได้รับความรักจากคนในครอบครัวดีมากได้รับความรักจากคนในครอบครัวอย่างดี ได้รับความเอ็นดูได้รับความดูแลจากคนในครอบครัวอย่างดีพ่อแม่เขาดูแลผมดีอยู่แล้วนุมันก็รักผม มากๆอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถามว่าทำไมมันร้องไห้ผมจะไม่ค่อยได้รับความรักจากคนภายนอกสักเท่าไหร่ เพราะเมื่อก่อนเลยคือผมเป็นคนที่ หน้าตาไม่ดี แต่งตัวไม่ดี บ้านผมฐานะไม่ดี ผมเล่นลิเกไม่เก่ง แล้วก็เสียงผมก็ไม่ดี มันจึงทำให้ผมไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบ ไม่ได้เป็นที่น่าคบหาของคนในภายนอก แล้วพอ เหมือนแต่ผมก็อยู่ของผมแบบนี้มาตลอดนะ ผมก็อยู่กับครอบครัวผมอย่างเงี้ยมาตลอด จนทำให้วันหนึ่งพอได้มาอยู่ตรงเนี้ย ผมได้เจอนุ่น นุ่นในวันแรกที่เขาเจอผม เขาไม่เคยรังเกียจผมเขาดีกับผมมาก แล้วพอวันหนึ่งเขาได้มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน เขาก็ส่งเสริมผมตลอด อย่าร้องนะไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเล่าให้ฟัง ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องยังไม่ใช่เวลา <laughs> แล้วก็ พอวันหนึ่งมันได้รับความรักจากทุกคนน่ะ มันเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่เราโหยหามาตลอด พอเราได้รับปุ๊บ มันก็อดที่จะร้องไห้ไม่ได้ เพราะเราก็ไม่คิดว่า ชีวิตเราคิดตลอดว่าชีวิตเรานอกจากพ่อแม่และครอบครัวเราเนี่ยคงจะไม่มีใครรักเราหรอก แต่ที่ไหนได้ก็คือ ได้เจอทุกคนน่ะวันเกิดปีนั้นมันก็เลยทำให้แบบน้ำตามันแตกเลย